ครับ เดี๋ยวนะ น่าจะได้ติดใหม่ ครับสวัสดีครับ เมื่อกี้ มีสาย เรียกเข้านะครับก็มีเครื่องเดียวครับที่ทำการไลฟ์เดี๋ยวเรามา พูดคุยกันใหม่ครับเกี่ยวกับ การสั่งสินค้าเก็บเงินปลายทางแล้วไม่รับสินค้านะครับเราจะมีวิธี ในการแก้ปัญหาแบบนี้ยังไงนะครับก็ท่านไหนมีวิธียังไงก็ลอง ทักบอกได้นะครับ เสียงชัดไม่ชัดยังไงก็ บอกมาได้นะครับก็พิมพ์มาบอกได้นะครับ ก็ วันนี้ก็จะมีชุดแฮนด์คันเร่งนะครับ เครื่องตัดหญ้านะครับเราก็จะ ส่งแล้วก็ประกอบให้ลูกค้านะครับเก็บเงินปลายทางเช่นเดิมนะครับ ก็เป็นงานของมาเทนนะครับ ก็ส่งให้ทุกท่านทุกคนนะครับ ได้ยินชัดไหมครับก็ นานๆจะได้ ไลฟ์ใน YouTube สักทีนะครับ ก็ มันมีปัญหานะครับเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็รวมถึง <coughs> ที่ ปัญหาที่ เกี่ยวกับเลื่อยยนต์นะครับ ที่โดนจับวันนั้นนะครับ แล้วผลการ ตัดสินแล้วก็พิพากษาว่าไงเดี๋ยวเรามาคุยกันนะครับ ก็รอให้ คนเข้าชมเยอะอีกหน่อยนะครับ มีลูกค้า YouTube นี่แหละครับ ก็ ไม่ได้เล่นเฟซเล่นไลน์ไม่มีอะไรนะครับก็ลูกค้าก็ทัก ใน YouTube มันมีเบอร์โทรนะครับ แกก็โทรมาสั่งปั๊มลมนะครับเดี๋ยวเรามาคุยกัน เกริ่นนำแบบนี้นะครับเรื่องมันมีเยอะแยะมากมายนะครับ สวัสดีท่านผู้ชมสามคนนะครับ ก็ถือว่ายังมีคนดูนะครับจากผู้ติดตามจาก สามหมื่น กว่าคนนะครับ ชุดแฮนด์คันเร่งมัลติฟังก์ชันนะครับ เราก็จะทำแบบนี้นะครับ เดี๋ยว ทักทายกันเข้ามาได้นะครับ ก็ อาจจะไม่คุ้นชินกับการไลฟ์ใน YouTube นะครับ ก็อาจจะเป็นน้องใหม่ใน YouTube แต่ ลงคลิปมาหลายปีแล้ว เดี๋ยวรอสักสิบคนเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่า เหตุการณ์มันเป็นยังไงวันนี้นะครับ ปอกแฮนด์มาเท่นนะมันจะแข็งหน่อยนะ ก็ สมัยนี้นะครับมันจะมี ทั้งเฟซทั้งไลน์ติดต่อกันได้นะครับทั้งเบอร์โทรศัพท์นะครับ ก็ รออีกสามคนครับเดี๋ยวผมเล่าให้ฟัง ก็พิมพ์ เข้ามาทักทายกันได้นะครับ หรือมีปัญหาเกี่ยวกับ เครื่องมือเครื่องใช้นะครับ นุ นุ โทรหาต้อมแล้วมันนี่อย่างน่ะ มัน นี้มาไหนเนี่ย ก็ คุยไปเลยแล้วกันนะครับ ก็เรื่องมันมีอยู่ว่านะครับ ผมลงโพสต์ลงคลิปนะครับ ใน YouTube นี่แหละครับ ที่ลูกค้าเห็นกันประจำนะครับ ก็ ผม ลงขายปั๊มลมนะครับ ปั๊มลม หนึ่งร้อยห้าสิบลิตรนะครับ ลูกค้าก็ไปเห็นใส่นะครับ ก็ถูกอกถูกใจในราคาก็ตกลงกันโทรคุยกันนะครับ ก็เน้นย้ำถามว่าลูกค้ามีเฟซมีไลน์ไหม แกบอกว่าแกเล่นไม่เป็นนะครับ เราก็คุยกันแน่นหนานะครับ ก็ปกติเราจะส่งของทุกครั้งเราจะคุยกับลูกค้าทางโทรศัพท์ยืนยันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ว่าลูกค้ายืนยันรับสินค้าไหม เพราะสินค้าอย่างเช่นปั๊มลมราคามันค่อนข้างจะแพงนะครับ ก็ตัวนี้เรา ขายตั้งขายอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน นะครับ แล้วค่าขนส่งผมตีเหมาไปคิดไป หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ก็ลูกค้า ก็น่าจะเป็นคนแก่แล้วครับ มีอายุก็มีวุฒิภาวะไม่ใช่เด็กๆนะครับ ก็อยู่ จังหวัดชัยนาทนะครับ ก็เราก็ไม่ต้องเอ่ยถึงชื่อนะครับ ก็ยังให้เกียรติกันอยู่ แต่ คุณจะให้เกียรติทางเราหรือเปล่านะครับ ก็เก็บเงินปลายทาง หนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ เก็บเงินปลายทางไปนะครับ ก็ของไปถึงนะครับ มันเป็นระเบียบของ ขนส่งนะครับ ของไปถึงแล้วลูกค้าจะแกะดูสินค้านะครับ ก็ทางผมเนี่ยมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว แต่ขนส่งมันไม่ให้แกะนะครับ ก็คุยกันไปคุยกันมายังไงไม่รู้กับขนส่งก็ขนส่งก็จะตีกลับนะครับ แกก็ยืนยันจะรับสินค้านะครับ ก็มีปัญหาอะไรกันแบบนี้แหละครับ ก็ ไม่เป็นไรผมก็ คุยกับแกให้ได้นะครับ ก็แกยืนยันก็จะรับสินค้า แต่ ขนส่งมันกลับไปแล้ว เขาจะกลับมาส่งอีกทีหนึ่ง วันรุ่งขึ้นนะครับ ก็ปรากฏว่านะครับ เรื่องมันมีอยู่ นะครับ ผมก็โทรเน้นย้ำลูกค้าอีกครั้งหนึ่งว่า ให้จ่ายเงินไปก่อน ถ้ามีปัญหาอะไรอ่ะติดต่อทางผมหรือร้านเราโดยตรงนะครับ เรารับประกันสินค้าอยู่แล้วนะครับ ไม่เกี่ยวกับขนส่งนะครับ เราก็เห็นใจขนส่งอยู่นะครับ แกก็ยืนยันก็จะรับสินค้า พอไปถึงปุ๊บวันนี้นะครับ สินค้าไปถึง พนักงานไปส่ง โทรหา คุณลุงไม่เจอแล้ว คุณลุง ไปไหนก็ไม่รู้ฮะโทรหาเป็นสิบสายก็ไม่อยู่นะครับ แล้วมีลูกชายนะครับ เมียออกมานะครับ เอ้าอะไรอีกเยอะแยะ เข้ามาเต็มนะครับ มาต่อว่าให้ขนส่งนะครับ ว่าคุณลุงเนี่ย จะซื้ออะไรไม่ปรึกษา ลูกไม่ปรึกษาเมียนะครับ ก็ในเมื่อยืนยันกับทางเราแล้ว ค่าขนส่งเนี่ยผมโดนไป หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ แล้วผมเหมาไปแค่หนึ่ง หนึ่งพันนะครับ ในราคาสินค้าเนี่ย สรุปว่าผมเสียเงินฟรีๆไป หนึ่งพันสามร้อย บาท ค่าส่งไปนะครับ ค่าส่งกลับอีก หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ถ้าเป็นท่านๆนะครับ จะทำยังไงครับ นะ ก็ เมื่อกี้ ผมก็ทิ้งระยะไว้ครึ่งวัน แกก็โทรกลับมา ผมก็เล่าว่ามีปัญหาแบบนี้นะครับ แกก็ อึกอักนะครับ จะบอกยังไง คือ จะให้ แกก็ จะโอนช่วยค่าขนส่งผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ค่าขนส่งที่จะส่งกลับเนี่ย ก็ อยากบอกนะครับ ถ้าไม่พร้อมนะครับ ต้องคุยกับลูกกับเมีย คุยอะไรให้เรียบร้อยครับ ก่อนจะสั่งสินค้า สินค้าไม่ใช่เล็กๆนะครับ เราโตๆกันแล้วครับ ไม่ใช่เด็กนะครับ คุยกันนะครับ คุยกันให้จบนะครับ ก็แบบนี้นะครับ มันเสีย เสียทั้ง ยังไงอ่ะ เสียทั้งเงิน เสียเวลา เสียความรู้สึกนะครับ กับสินค้าดีๆ คุณจะได้ไปใช้ นะครับ ก็กลับกลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็ เนี่ย ไลฟ์สดเนี่ยผมจะไม่ลบออกจาก YouTube จะให้คุณลุงเนี่ยเข้ามาดูด้วยนะครับ จะเห็นหรือไม่เห็นก็ตามนะครับ ก็อยากฝากไว้สำหรับทุกท่านทุกคน จะสั่งสินค้าต้องมั่นใจในสินค้านะครับ ก็ ดูร้านดูหน้าตาคนขายด้วยนะครับ ก็ ดูผู้ติดตามจากใน YouTube เนี่ย ทางผมทางร้านเราร้านตู่บริการเนี่ย ติดตามได้ทุกช่องทางเลยครับ ในสื่อ แฟนเพจ Facebook นะครับ หลักๆแล้วจะเป็น Facebook TikTok นะครับ YouTube นะครับ หลักๆ ผู้ติดตามเป็นหมื่นคนขึ้นนะครับ ก็ตั้งแต่ผมขายของมานะครับ ราคา สี่หมื่น ห้าหมื่น นะครับ ไม่เคยมีปัญหานะครับ สำหรับคุณลุงเนี่ย คุณลุง ต้องคิดพิจารณาไว้แล้วนะครับว่า กับที่คุณลุงจะได้สินค้าชิ้นดีๆนะครับ ที่เอาไว้ใช้อ่ะคุณลุงก็ไม่ได้ประโยชน์กับสินค้าชิ้นนั้นนะครับ ก็เราก็อยากฝากบอกด้วยนะครับ ก็ ปัญหาทุกอย่างนะครับ มันอยู่ที่การเจรจานะครับ เราพูดคุยกันได้ทุกอย่างนะครับ นะฮะไม่ใช่ว่าจะหลบหลีหนีปัญหาไปนะครับ ก็ทางผมก็ อยากจะฝากบอกแบบนี้นะครับขอทุกท่านทุกคนนะครับ ว่าเรื่องมันมีอยู่แบบนี้นะครับ แล้วรวมถึง เลื่อยยนต์บาง เมื่อปีก่อนๆนะครับ ก็ผมก็โพสต์ขายเลื่อยยนต์ทั้งใน Facebook YouTube นะครับ ก็โพสต์ขาย ถือว่าขายดีแต่ราคามันไม่ได้เยอะมากมายครับกำไรนะครับ ก็โดนจับผิดกฎหมายนะครับ การซ่อมเลื่อยต้องมีใบอนุญาตการซ่อมนะครับ ใบอนุญาตการซ่อม ในเมื่อเราไม่มีก็ผิดกฎหมายนะครับ ก็โดน โดนจับนะครับ นะฮะ อืม ก็คลิปนี้นะครับก็ จะเอาทิ้งไว้นะครับ ก็ถ้าคุณลุงคุณลุงบอกว่าคุณลุงจะช่วยค่าขนส่งผม หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ ก็เราคนโตๆกันแล้วนะครับ ก็ พร้อมเพย์เบอร์โทรผมเลยนะครับ ผมจะดูนะครับว่าคุณลุงจะพูดจริงไหมนะครับ ในการเสียผลประโยชน์ครั้งนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อย บาท พร้อมเพย์เบอร์โทร ศูนย์ แปด สี่ ห้า ศูนย์ หนึ่ง สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ นะครับ ก็พร้อมเพย์เบอร์โทรผมเลยนะครับ เบอร์นี้ เบอร์สายตรงเลย นะฮะก็อยากฝากไว้นะครับ คลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ สวัสดีครับ